สวัสดีค่ะ ชาวธาตุดินทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเราเช่นเคยค่ะ คลิปนี้เป็น ดวงความรักของคุณในช่วงปักแรกของเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ ธาตุดินได้แก่ราศีพฤษภราศีกัน ราศีมังกรนะคะ จะรวมอยู่ในธาตุดินหมดเลยนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ธาตุดินพลังงานของคุณเป็นอย่างไรนะคะ ในช่วงนี้นะ พลังงานความรักของคุณเป็นอย่างไรคะ อืม ธาตุดิน ธาตุดินเป็นพลังงานของ การสู้นะคะ การพยายาม ที่จะยื้อความสัมพันธ์เนี้ยให้ไปต่อได้นะ อ่า เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน หรือว่าเคยจบกันไปแล้ว แล้วก็กลับมาให้โอกาสกันอีกก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นในลักษณะของความสัมพันธ์ที่พัฒนายาก ช้า แต่ก็ยังยื้อกันไว้ ยังไม่ได้ปล่อยมือนะคะ มีพลังงานของชาวธาตุไฟขึ้นมานะคะ เมษสิงห์ธนู ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะ บางคนคบอยู่กับคนที่แบบสายเปย์นะคะ เปย์หนัก มาดูนะคะ มาดูนะคะว่าพลังงานเป็นอย่างไร โอ้ อืม เนี่ย ในบางกรณีนะคะ ตกอยู่ในสถานการณ์ของความสัมพันธ์ที่เป็นรักซ้อน รักสามเศร้าได้นะ คุณไพ่สามดาบเนี่ย เป็นอะไรที่ดูแบบ คาดคาดเดาไม่ได้ คาดหวังไม่ได้นะคะ ยังดูเป็นอะไรที่เสี่ยงมาก เป็นรักทางไกล เกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติได้ด้วยนะคะ คนที่ ทำงานเกี่ยวกับ ด้านการเดินทาง ด้านภาษา เป็นชาวราศีกรกฎก็ได้ คนที่สายสุขภาพ ชอบความเร็วนะคะ ความรักที่ไปไปกลับๆก็ได้ ไม่ชัดเจน คบซ้อนนะคะ ทำอะไรลับหลังเราก็ได้เหมือนกัน มาดูนะคะ มาดูว่า เขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ ในช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่เงียบนิ่งกันไปก็ได้นะ ขึ้นไพ่สี่ สี่ดาบ ถ้าไม่เงียบนิ่งก็เป็นประมาณว่าความสัมพันธ์ย่ำอยู่กับที่นะคะ ยังมีความโลเลลังเล แล้วก็ยังไม่ปลอดภัยมากนัก มีความรู้สึกค้างคา เอ๊ะ จะยังไงนะคะ เจ็บปวด อืม มาดูนะคะว่าคุณรู้สึกอย่างไร อ่า เขานะคะ รู้สึกอย่างไรกับคุณบ้างนะคะ ชาวราศี ธาตุดิน เป็นรักต่างวัยได้นะ อย่างที่บอกเลยว่าเป็นคนเก่าๆได้ด้วยเช่นกัน พลังงานชาวราศีกันขึ้นมา ครูบาอาจารย์นะคะ หรือคนที่แบบ โลกส่วนตัวสูง ชอบเรียนรู้ศึกษาอะไรเพิ่มเติมอยู่เสมอก็ได้นะคะ ชาววันพฤหัสขึ้นมาเนาะ เอ่อ เขารู้สึกอย่างไร นกมองว่าในเวลาเนี้ย เขาโหยหาคุณนะ ถ้าเกิดคุณอยู่ในช่วงเวลาที่คุณเงียบหายกันไป เดี๋ยวนกขอเบาเสียงสักครู่นะคะ เสียงดนตรี มาดูนะคะ ความรู้สึกของเขาอะถ้าช่วงเวลานี้เป็นเป็นช่วงเวลาที่คุณและเขาอะไม่ได้คุยกันนกมองว่าเขาส่องคุณนะ อืมเขาส่องคุณแล้วก็คิดถึงคุณมาก คิดถึงยังผูกพันนะคะ ยังอยากที่จะ กลับมาหาคุณอะไพ่ใบเนี้ย อยากกลับมาคิดถึงช่วงเวลาดีๆ ที่เคยอยู่ร่วมกันนะคะอืม มีการตื่นรู้เรื่องของคุณด้วยนะ ถ้าทำอะไรไม่ดีก็รู้สึกผิด รู้สึกผิดกับชาวธาตุดินมากๆเลยอะ อยากได้รับโอกาส อยากรื้อฟื้นความสัมพันธ์ อยากมาง้อนะ พลังงานขึ้นมาแบบนั้น อยากมาง้อ อยากพูด อยากคุย ยังอยากที่จะดำเนินต่อในความสัมพันธ์นี้ พลังงานของ ชาวราศีตุลพฤษภขึ้นมาธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะ ทำงานเกี่ยวกับ ด้านกฎหมายก็ได้นะ บัญชีนะคะ เป็นราชการได้เช่นกัน เขารู้สึกอย่างไร นกมองว่าไม่ว่าคนคนนี้เขาจะเป็นคนที่เงียบหายไปจากคุณหรือว่ายังอยู่ในความสัมพันธ์นะ เขาอะ ตื่นรู้เกี่ยวกับเรื่องของคุณละ รู้ใจตัวเองละว่าต้องการอะไร รู้ใจตัวเองละว่าคุณมีผลต่อใจเขามากแค่ไหน เออ นะ คิดได้แล้วนะคะ ในเวลานี้นี่ อยากจะเข้าหาคุณน่ะ นี่ อยากมาง้อเลยแหละนะคะ คุณไพ่สองถ้วย Knight of Swords นะคะ พลังงานของการอยากตามล่า อยากง้อนะคะ อยากมาเคลียร์ อยากที่จะรักษาคุณเอาไว้ อืม อะไรที่เป็นการที่แบบ แช่ความสัมพันธ์นี้ไว้อะ เขาคงจะไม่อีกแล้วอะ ในเวลานี้นะ คือคุณอาจจะเกี่ยวข้องกับคนที่เขามีกำแพงนะคะ มีกำแพง ไม่ไว้ใจใครง่ายๆในเรื่องของความรักเป็นคนคิดเยอะเป็นคนช้าในเรื่องของความรักแต่หลังจากนี้ดูเหมือนจะไม่ช้านะคะ action ของเขาเนี่ยเขาจะเข้าหาคุณนะเกิดการคิดแล้วก็ตัดสินใจละนะคะอืมแล้วในบางท่านบางคนนะคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่ เขามีอีกคนหนึ่งเนี่ยนกมองว่าเขาก็ยังอยากที่จะรักษาคุณไว้เช่นกันนะอืม แต่ก็ยังอยู่ในลักษณะของ การที่พัฒนาไม่ได้นะคะ อืม มาดู action ของเขาค่ะ สี่เหรียญ เป็นเจ้าของธุรกิจได้นักลงทุนนะคะเป็นชาวต่างชาติพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ ลักษณะของคนที่พูดน้อยนะคะเงียบขรึมไม่ค่อยแสดงออกถึงความรู้สึกมีความเป็นผู้นำนะคะ เขาเนี่ย ก็คงจะทำทุกอย่างเพื่อที่จะยังมีคุณอยู่ตรงนี้นะคะแล้วบางคนเนี่ยที่กักคุณไว้หรือว่าไม่ไม่แน่ใจในตัวเองว่ารู้สึกยังไงกับคุณกันแน่นะเขาจะชัดเจนขึ้นนะ ชัดเจนทั้งความรู้สึกของเขาแล้วก็เขาก็จะแสดงออกชัดเจนกับคุณมากขึ้นนกรู้สึกว่าเขาจะทำให้คุณเห็นว่าเขาจริงจังมากขึ้นและเขาก็หวงแหนคุณอะไรอย่างเงี้ยอืมคือจะมี การแสดงออกจากฝั่งเขาค่อนข้างเยอะมากนะคะ และคนเก่า คนที่มีประเด็นกันไปก็คงจะพยายามที่จะกลับเข้ามาเพื่อที่จะรักษาคุณ นะไม่อยากปล่อยคุณไป นะขึ้นไพ่สี่เหรียญนะคะก็คงไม่อยากปล่อยนี่ไพ่ The Empress นะคะแล้วก็ Emperor ขึ้นมานกมองว่า อืมเขาคงคิดว่าคุณเนี่ยแหละนะคะคือคนที่แบบเหมาะสมกับเขามากที่สุดอ่ะอืม มาดูนะคะ ขอดู แนวโน้มเป็นยังไงนะคะแนวโน้ม Tower King of Pentacles ชาวธาตุดินเหมือนกันก็ได้นะพฤษภกันมังกร การได้กลับมาเคลียร์ใจจริงๆสำหรับคนที่ เอ่อ จบกันไปแล้วนะมีโอกาสได้กลับมาคืนดีกันนะคะ อืมแล้วก็คนที่แบบความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนก็น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น เนาะไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานการณ์ความสัมพันธ์แบบไหนยังได้ไปต่อในความรักครั้งนี้นะคะ ยังคิดถึงยังไม่ได้ตัดเยื่อใยกันไปนะ มีชาววันอังคารขึ้นมาด้วยนะชาวธนูชาวราศีสิงห์คนที่มีความแตกต่างกัน เรื่องของภาษาเรื่องของวัยก็ได้เนาะมีในเรื่องของระยะทางระยะห่างนะคะหนึ่งถ้วย ยังรักกันอยู่อ่ะนกมองว่า คนที่มีประเด็นก็คงยังไม่ได้ปล่อยมือกันไป เขาก็คงยังอยากที่จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอย่างแน่นอนนะคะ อืม แล้วก็คนที่ยังอยู่ตรงนี้นะคะ ความสัมพันธ์ของคุณกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ เขาจะแสดงออกถึงความรักความรู้สึกดีๆที่เขามีให้กับคุณมากขึ้น อย่างที่นกบอกไปเลยว่าชัดเจนมากนะคะ ทั้งการกระทำคำพูด ชาวธาตุไฟขึ้นมาค่ะ เมษสิงห์ธนูนะคะ และคนที่ อืม คนที่เขามีคนของเขาอยู่แล้วอ่ะ เขาก็อยากมีคุณนะ ในลักษณะที่เป็นความสัมพันธ์ที่พัฒนาไม่ได้อะ เขาอยากมีคุณ เขาก็น่าจะเข้า เข้ามาที่จะให้ความหวังคุณ แต่ถามว่าพัฒนาได้ไหม นกมองว่ายังไม่ ไม่พัฒนาได้นะ แล้วก็มีความคิดเยอะนะคะ ตัวคุณหรือว่าตัวเขาด้วยทั้งคู่นั่นแหละนะ อ่า ระหว่างอยู่ในความสัมพันธ์จะเป็นอะไรที่คิดมากนะคะ รู้สึกอึดอัด รู้สึก รู้สึกเป็นกังวลนะคะ แต่ก็ยัง ยังอยากอยู่ตรงนี้นะคะ สุดท้ายนะ นกมองว่าคนที่ที่อยู่ในความสัมพันธ์เป็นเราสามคนเนี่ย การตัดสินใจขึ้นอยู่ที่ตัวคุณเองนะคะ คุณจะเลือกที่จะอยู่ต่อก็ได้ หรือจะ move ก็ได้นะคะ คือคุณจะตัดขาดเขาก็ได้ อยู่ที่คุณเลย การตัดสินใจอยู่ในมือคุณนะคะ อยู่ที่คุณเลย อ่า อันนี้เป็นกรณีของรักสามเศร้านะคะ ไอ้ที่นกบอกไปเนาะ แต่ถ้าเป็นในลักษณะของคนที่เขาไม่ได้มีใครอะ นกมองว่าเขาชัดเจนในใจเขาแล้วนะ ว่าเขารักคุณมากๆ แล้วคุณก็สำคัญมากๆเช่นกันค่ะประมาณนี้นะคะ สำหรับความรักของคุณในช่วงปักแรกนะคะ ขอบคุณมากมายเลยค่ะ ทุกการรับชมรับฟังนะคะ ใครสนใจปรึกษาเป็นการส่วนตัวนะคะ เป็นพลังงานของคุณเอง สามารถแอดไลน์เข้ามาจองคิวกันก่อนได้นะคะ ขอให้คุณมีความสุขในความรักค่ะ สวัสดีค่ะ